เออ ตอนนี้เจอเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกหมู่ใหญ่มากเลยพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ตรงนี้นะครับ เห็ดปวกครับ เห็ดปวก อุ้ย
เก็บมาก่อน ก่อนมาจากอันนั้น
เออ เออ เก็บไปกองก่อน
บ่มีครับเนี่ย
ฮะ
บ่มีครับ
เออ เออ อุ้ย นี่นะครับ นี่พี่น้อง ตรงนี้นะครับ นี่ เนี่ย โอ้ย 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 ตรงนี้
เบิ่งแน่ฮะ
โอ้ยเนาะ
แทงดินขึ้นมา นี่ อุ้ย
โอ้ย จะแม่นโพด จะแม่นงาม เคลียร์เด้อมึงเด้อ ถ่ายรูปเด้อ
โอ้ ว่าเบิ่งแน่ ผู้แม่นมืดแต่ผู้หัก
โอ้ โอ้ กูสิไปทางพุ้นเด้อ
ผู้ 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 ผู้
อ๋อ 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 ของเครือ ของเครือ อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่งทางไหน โอ้ย มีคนมาเด้อ มีคนมาเด้อ เออ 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 เดี๋ยว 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 ฮะ
ตรงไหนนี่
ฮะ โอ้ ฮะ
ไปผมได้ไหม
พอดี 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 อุ้ย อุ้ย ฮะ ทางใน เยอะ ทางพี้ เฮ้ย ก็เป็นหยังมาไปแบ่งกันแก